สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pornchai's Story นะครับ วันนี้จะมาพาเพื่อนๆมาดูบอนสีระดับเทพกันนะครับ ร้านเจ้าป่าบอนสีนะครับ น้องเต้13ตัวเทพนะครับ ก็มี เบอร์โทรตามนี้เลย อยู่ทาง ที่จะมาสุขานะครับ อยู่ตรงข้ามตรงนี้เลยนะครับ มีไซเกาหลี สูง 120 เมตร ต้นหนึ่ง70 บาท ขออภัยครับ 120 เซนครับ พูดผิดเป็น 120 เมตร เอาไปไม่ไหวแน่เลย อลังการ สาลิกาด่างต้นละ 42 บาท นี่โอ้โห นี่ บอนเต็มเลย
ค่ะ
นี่อะไรอ่ะ
สหกรณ์
อ๋อแล้วจะไปกับเขาไหมเนี่ย
ไปค่ะ
ไปใช่ไหม
ไปค่ะ
เออ
ถ่ายหน้าได้ไหม
ได้เอาได้
นี่แม่ค้านะ
ค่ะแม่ค้าใจดีด้วย
ใช่ไหมค้าใจดีด้วย แล้วก็ดูรู้สึกจะอารมณ์ดีด้วยเนี่ย ดูท่าทาง
ค่ะ
นี่คือมาเพาะเหรอหรือไง
อันนี้ชิ้นหนูอบไว้ค่ะอยู่ในตู้เป็นบอนสี
อ๋อ เป็นบอนสี
อ่าค่ะอย่างนี้จะเป็นเบบี
เพื่อที่
เล็กๆค่ะลูกค้าสามารถซื้อไปได้เลยจะเป็นแบบไปเลี้ยงแบบสวยงามอะค่ะ
เอาไปผสมเหรอ
แล้วก็สามารถไปเป็นแม่พันธุ์ได้
แพงไหมอย่างเงี้ย
มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่200อะค่ะ200ขึ้นไปเบบีนะคะ
200ขึ้นไปครับ จะดูต่อ นี่
ได้ค่ะ
แม่ค้าใจดีแล้ว ดูท่าทางจะตลกด้วยนะเนี่ย
ค่ะ เปิดดูได้ทุกตู้นะคะ
อันนี้เป็นเสน่ห์จันอะไรอ่ะ
ไหนคะอันนี้เสน่ห์จันดำป่าค่ะ
จันดำป่า
ใช่ค่ะ
ใบมันจะแหลมๆวะ
ใช่ใช่ค่ะ เป็นของป่าเนี้ย
อธิบายได้นะ เพราะว่าไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกนี้
ค่ะ
ไม่ได้ติดราคาไว้เลย
คือค่ะอันนี้มันแบบว่าหนูลงดินด้วย ถ้าเป็นไม้ที่ว่าจะขายสมมติว่าลูกค้าชอบอย่างนี้ใช่ไหมคะมันลงดินแล้วก็จะมีกระถางที่บอกว่าเรามีแบ่งขายอยู่
อ๋ออันนี้คือเหมือน
เริ่มต้นที่ 100 บาท
นี่ก็เหมือนโชว์ไว้ว่างั้นเถอะ
ค่ะปลูกโชว์
ผักตบยังขายเลย
ผักตบ <laughs> ที่จริงเขาด่างนะ
<laughs> อ๋อเหรอ
อันนี้ใช่ค่ะแต่ไม่รู้ลายด่างหายไปไหนหมดแล้ว
ผักตบด่างเหรอ อ๋อนี่ไง
เออ นั่นๆๆประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้โห มีผักตบด่างด้วยนี่
ผักตบด่าง
โอ้โห เดี๋ยวต้องไปหาตามแม่น้ำแล้ว
ค่ะ ผักตบด่าง
อ๋อปากเกร็ดมีผักตบเยอะนะ
อ๋อ
กอไหนด่างก็เกี่ยวอะไร
เกี่ยวมาเลยเนาะ เขาสวยดี
นี่
มีหลากหลายส่วนใหญ่ไม้จะลงดินนะคะ ลงดินให้ลูกค้าดู
คือต้นไม้ของเราลงดินได้ทุกต้นว่างั้นเถอะนะไม่ต้องอยู่ในกระถาง
ใช่
จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างใน
เปิดตู้ได้นะคะ สามารถดูได้ อันนี้ก็จะเป็นบอนสีหน้าตามในตู้
บอนสีดูเหมือนสวยงาม โอ้โห นี่อลังการ
เนี่ยเป็นบอนสีแบบนี้
นี่ แล้วหนูไม่ร้อนเหรอเนี่ยฮะ
ค่ะ เขาก็จะมีอุณหภูมิของเขาอะค่ะ
โอ้โห นี่สวย
ค่ะ
เหมือนลายผีเสื้อ
ค่ะถ้าอย่างนี้ก็คือเขาเรียกสีเบญจรงค์เขาจะมีชื่อ
ไอ้นั่นเลย อ๋อ
ค่ะ สวยเนาะหนูก็ชอบ
สวยงามมาก
เดี๋ยวเขาจะไปงานด้วยนะคุณพ่อ
ใครไปงาน
เนี่ยแหละต้นไม้เนี่ยของไทร
ไปงานที่ไหน
ไปที่สหกรณ์ไทรน้อยอะค่ะ
น้อยไง
อ๋อ เห็นเขามีลงทะเบียนกันอยู่
ใช่ใช่ค่ะหนูเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเหรอ
หนู <laughs> ไปเที่ยวกับเขา
<laughs> วันเนี้ยค่ะ
ฟรีไหม
ไปร่วมแจมก็จะมีค่าใช้จ่ายนิดๆหน่อยๆค่ะเหมือนกับว่าช่วยสหกรณ์นะคะ
ก็เหมือนประกวดด้วยมั้ง
อือเขามีประกวดด้วยค่ะ หนูน้อง ยังไม่มีไม้ที่จะลง
ไอ้นั่นเล็บมือนาง
ใช่ค่ะเล็บมือนางดอกสวยหอมกลิ่นจะหอมอ่อนๆหอมช่วงเย็นๆนะคะ
อืม หอมเย็นหรือหอมเช้า นี่คือเล็บมือนาง แต่ดอกยังน้อยอยู่
ค่ะดอกยังน้อยอยู่ ไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
ก็จะมีบอนสีนี้ นี้
นี่บอนสีนี่
ค่ะ
อย่างนี้ไซส์
เห็น
นะ
อย่างนี้ขายยัง
ไหมคะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ไงอะคะ
ไซส์อย่างนี้ใช่ไหมคะถ้าไซส์อย่างนี้นะราคาอยู่ที่500 บาท
อืม
ค่ะ
มันแล้วแต่
เนี่ยธาตุบางแก้วใช่อยู่ที่หน้าด้วย
อืม
จะมีหลากหลายมากเลย
อืม
น้องร้อง
<laughs> หาแม่
นี่แหละแม่นั่งอยู่นี่แหละ
เป็นแม่พันธุ์
ค่ะอันนี้จะเลี้ยงต่อไปลูกค้าสามารถไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ได้
อืม
อืม คือ
มีหลากหลายนี่จะเป็นเขาเรียก size baby เองค่ะตัวเนี้ย
ครับ
อืมฮึ อันนี้เพาะเองใช่ไหมคะ
สวยไหม ใช่ค่ะเพาะเอง หาเอง
ผ่าเอง
เราจะมีไซส์แม่พันธุ์มาอย่างเช่นอันนี้ก็คือแม่พันธุ์
โอ้โห แม่พันธุ์ แล้วมันจะกลายไหมล่ะ
อันนี้คือ ยังไม่กลายนะคะอันนี้จะเป็นแบบ อันนี้คือชื่อเมืองเกาะเกร็ด
นี่ไงเกาะเกร็ด
อ๋อของเกาะเก
อ่าเนี่ยเกาะเกร็ด
็ด
ค่ะ
เกาะเกร็ดอย่างนี้ตัวเท่าไหร่ ต้นเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าอย่างนี้ไซส์แม่พันธุ์ค่ะอยู่ที่5,000 บาทขึ้นไป
นี่5,000
ค่ะ
นี่ต้นนี้สวยมากเลย
สวยเนาะหนูก็ชอบชอบ
เสน่ห์
นี่ อันนี้สวยมาก
เนี่ยโอ้โหนี่งาม
สวยมากสวยมากสวยมาก
นะคะ สีสดใส
นี่คือเกาะเกร็ดนะครับ
สวย
แม่พันธุ์
เกาะเกร็ด
เออเกาะเกร็ดไม้ดัง
ค่ะ ส่วนนี้เป็นทับทิมทองค่ะ
ทับทิมทอง
ใช่ค่ะทับทิมทอง
ทับทิมทองนี่ประมาณเท่าไหร่
ทับทิมทองอันนี้แม่พันธุ์ค่ะเรายังไม่ได้ขายจะมีไซส์เล็กจำหน่ายอยู่
อืม
อืม
หลักพันไหม
หลักถ้าไซส์เล็กหลักพันค่ะ
ถ้าใช้อย่างนี้ก็เป็นหลักหมื่น
<laughs>
ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับต้นไม้นะครับ
สวยค่ะต้นไม้สวยมาก
นี่
ดูตู้นี้
เจ้าของสวนเปิดใหญ่เลยตอนนี้
เปิดใหญ่เลย
ตอนนี้อยากโชว์แบบความงามมาก
เนี่ย สวยสวย
ไม่ค่อยมีใครมาฮะ ชนยนโฉม
สวยมาก มันจะหลากหลายเลย
เทพสายลุง
นี่อะไรนะ
ค่ะ อันนี้เพชรเจ็ดสีค่ะ
เพชรเจ็ดสี
อันนี้ตัวนี้เพชรเจ็ดสี
ค่ะอันนี้เทวกรรมนางรัก
โอ้โห
อันนี้แสนคำแมวแมน
ค่ะ แมน
แมวเฉยเลยนี่
แมน
แสนคำแมน
แล้วตัวโน้น
อันนี้พรหมพิมาน
พรหมพิมาน
ค่ะ อันนี้ ชมพูทวีป
ชมพูทวีปโอ้โหไปทางจีนไอทิเบตนู่นเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs>
อันนี้ไม้ของที่ไหน
ไม้ของบ้านเราค่ะ
ไม้ของบ้านเราเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ต้นอะไรเนี่ยเป็นพันเลยเนี่ย
อ๋ออันนั้นหลวงพ่อพูนค่ะ
หลวงพ่อคูณ
ใช่ค่ะ
มาจากวัดเหรอ
สายไม่ใช่สายมูอันนี้จะสายมู <laughs> สายมู
สายมู
จะเป็นบอนใบไผ่เป็นแบบนี้
อัน
อ่า
อันนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ
ค่ะเนี่ย
นี่บอนใบไผ่
ใช่ค่ะ
หมอสีน้อย
ค่ะ
อันนี้หมอสีน้อย
ใช่
ดู แอดดูเองแล้วก็จะเหมือนกันหมดแหละ
จำไม่ได้
ไม่รู้มันพอบอกก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าดูแล้วก็เหมือนกันหมดแหละ
ค่ะ เนาะ
อุ้ยแต่เขาสวยมาก
ศิลาหุ้มทอง
ค่ะศิลาหุ้มทอง
1,500คือตัวนี้
ศิลาหุ้มทองนี่มีหลายหน้ามากๆค่ะ
อันนี้คือศิลาหุ้มทอง1,500ไม่ใช่ว่าจะดูกันง่ายๆนะเนี่ยเจ้าของไม่ค่อยจะเปิดให้ใครดูนะ
<laughs>
เนี่ยโชคดี
น่าโชคดี
นี่สายลุงเทพสายลุง
ค่ะเทพสายลุง
ยังเล็กอยู่เลย
ค่ะ อันนี้มหาเศรษฐ
มีหาเศรษฐี
ค่ะ
เป็นไม้ที่มีราคาทั้งนั้นพวกเนี้ย
ค่ะไม้แลเป็นไม้แลตัวเทพ
ไม้ตัวเทพ ไม้ตัวเทพห้ามออกมาดู อากาศข้างนอก
ดูได้นะคะอันนี้เป็นเจ้ากอแก้วไซส์แม่พันธุ์
เจ้ากอแก้ว้
โอ
เจ้ากอแก้ว
เห็นไหม อยากโชว์อยากโชว์อยากโชว์
อยากโชว์อยากโชว์อยากให้
มากงามมาก
อยากให้
อยากโชว์นี่เห็นไหม
อืม เจ้าปอแก้ว
สวยๆนี่เจ้าปอแก้วไม่ใช่กอแก้วนะครับเจ้าปอแก้วโอ้โหคน
ค่ะ
อย่างนี้ไซส์อย่างนี้เท่าไหร่จ๊ะ
ใช้อย่างนี้มีราคาตั้งแต่5,000 บาทขึ้นไปเหมือนกันค่ะ
โอ
อันนี้ใช้ตั้งแม่พันธุ์ได้เลยทำแม่พันธุ์ได้
้ อืม นี่เราเอาไปทำแม่พันธุ์ยังไงคะต้องรอให้เขามีดอกก่อนหรือไง
คือพอเขาไปเลี้ยงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ให้สังเกตเวลา เขามีหน่อแทงขึ้นมานะคะ
ค่ะ
เราก็สามารถแยกหน่อออกมาได้
ค่ะ
จะมีต้นข้างๆออกมาเขาเรียกว่าหน่อใช่ไหมคะแล้วก็มาแยกแล้วปลูกใส่กระถางกระถางหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
หรือเราจะผ่า ข้างล่างเขาจะมีหัว
ค่ะ
ค่ะบอนสีจะมีหัวแล้วก็สามารถมาเอามาผ่า บอนสีนี่แหละหัวเขานะคะ
ค่ะ
ผ่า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 เพื่อมาขยายพันธุ์ได้
อ๋อ
ค่ะเป็นต้นต่อๆไปต้นเล็กๆๆๆที่เป็นเบบีเนี่ยค่ะ
แล้วมันจะต้องมาผสมกันยังไงเอามา
ผ่าใช่ไหมคะ พอผ่าเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนต้นแม่อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อาจจะมีแบบว่าแผงก็ได้ อาจจะแผงไปเป็นไม้ที่สวยกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะ
มันจะกลายพันธุ์ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่เจ้าปอแก้วนี่ก็ไม้ของ
เจ้าปอแก้วค่ะ
เจ้าปอแก้วเหรอคะ
เออ
เราจะ
<laughs>
อันนี้ไม้ของบ้านเราหรือว่าไม้
ไม้บ้านเราเหมือนกันค่ะก็จะมีผู้ผสม เขาก็จะมีการผสมเกสรใช่ไหมคะแล้วพอสายพันธุ์เขานิ่งนิ่งเสร็จแล้วผู้ที่ผสมอ่ะเขาก็จะไปจดชื่อ
อ่ะ
ว่าเป็นชื่ออะไรชื่ออะไรอย่างเช่นเนี้ยเขาเรียกเจ้าปอแก้ว
ชื่อ
ค่ะ
ค่ะเจ้าปอ
นึกว่าชื่อเจ้าของสายพันธุ์
อืมไม่ใช่ค่ะบางคนก็อาจจะมีชื่อที่เขาตั้งของเขาอะค่ะ ตามสมาคมอย่างเงี้ยค่ะอืมก็จะมีสมาคมบอนสี
แล้วฟอร์มยังไงที่
อย่างนี้เขาจะเรียกว่าลายปลาคาร์ฟ
ลายปลาคาร์ฟ
นั่นลายปลาคาร์ฟ
ค่ะแล้วก็จะมี baby ด้วยนะคะให้ดูทุกลูกเลย
นั่นนั่นนั่น
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวไล่ปิดกันไม่ทัน
ไม่เป็นไรค่ะมีน้องๆช่วย
เดี๋ยวฝนตกแล้วยุ่งเลย
โอ้ไม่เป็นไรเลยส่วนเล็กได้ทุกลูก
นี่ไง
นี่คือเจ้าปอแก้วเหมือนกันแต่ต้นเล็ก
ใช่ค่ะ
นี่คือแบบ
เจ้าปอแก้วเห็นไหมคะ
ถ้าเบบีเขานี่จะกระถางเท่าไหร่จ๊ะ
แล้วราคาเริ่มต้นที่800 บาทจ้ะ
800 บาท
อย่างเงี้ยเริ่มต้นที่ 800 บาทเพื่อนๆมาได้
มาได้เลยค่ะ
อยู่ใกล้ๆ
กระถางกี่นิ้วนะคะ
กระถาง4 นิ้วค่ะนี่กระถางสี่นิ้วค่ะ
กระถางสี่นิ้ว สวยมาก
สวยเนาะหนูก็ว่าสวย
สวยค่ะ
เขาจะกัดสีได้สวยงาม เจ้าปอแก้ว
อยู่ที่ตลาดสมบัติบุรีนะครับ เข้ามาอยู่ใกล้ๆมาทางติดกับทางเห็นห้องน้ำอ่ะอยู่ซ้ายมือ
ใช่ค่ะ
โอ้
นี่โอ้อลังการงานสร้าง
อ่า ค่ะเจ้าปอแก้วเทพจุติ อันนี้คือเทพจุติ
แก้จุติ โอ้ค่ะ
นั่นไง
อ่า
อ๋อเขาจุติมาแล้วนี่นะ
ค่ะ <laughs> ส่วนก็มีเจ้าสัวตรงนี้คือเจ้า
นี่อันนี้ตัวนี้ก็เจ้าสัวนี่
ค่ะใช่มีเจ้าสัว
นี่ ไซส์นี้เท่าไหร่จ๊ะ
ไซส์นี้อยู่ที่1,800ค่ะ
1,800
อือฮึ
นี่เห็นชัดๆนี่เทพจุติ
เทพจุติอันนี้ไม้หน่อ
ตัวนี้
ไม่หนอ
ค่ะ
คือไม่เพี้ยนจากแม่แน่นอน
ใช่ค่ะไม้หน่อเนี่ยจะราคาแพงกว่า ชิ้นผ่า
อ๋อ
เพราะเขาจะโตเร็วและพร้อมจะเป็นแม่พันธุ์ได้เร็วกว่าชิ้นผ่า
อ๋อ
แต่ก็การแข็งแรงของเขาก็
พอกัน
พอกันนะคะ อาจจะโตช้ากว่ากันหน่อยหนึ่ง
สวยงามมากเลยค่ะ
มีทั้ง เจ้าปอแก้วแล้วก็เทพจุติ
ค่ะ เทพจุติเจ้าสัวเจ้าวัง
เจ้าสัวเจ้า มีแต่แบบรวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
รวยๆทั้งเลยเป็นเจ้าสัว
ชื่อเป็นมงคลทั้งนั้นเล
<laughs>
ย
นี่ก็เริ่มกัดสีแล้วต่อไปก็จะเป็นเหมือนลายเหมือนปลาคาร์ฟอยู่ในตู้อย่างนี้ค่ะ
อือฮึอือฮึ
นี่ตัวนี้สวย
ค่ะนั้นต้นแม่พันธุ์
ต้นแม่พันธุ์
ฝากเพื่อนๆสามารถที่
ไม่เอาประกวดเหรอต้นแม่พันธุ์เนี่ยไม่เอาประกวดเหรอ
เดี๋ยว <laughs> มันมีคนที่สวยกว่า
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> เรายังสวยไม่พอ
ยังสวยไม่เท่าเขา
ค่ะ
โอ้ยแค่นี้ก็
เดี๋ยวจะเลี้ยงให้เหมือนอ้ำก่อน
อ๋อ
<laughs>
โอ้ยนี่ก็สวยแบบมากๆแล้วอ่ะ
เราเพิ่งจะเห็นไงเราก็เลยสวย
อ้า
ใช่เดี๋ยวในงานจะสวยเยอะแยะเลยของในงานนะคะ
ว งานเริ่มวันที่เท่าไหร่นะ
ค่ะ
งานเริ่มวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่10อะไรนะ17 18เดือนหน้านะคะ
เดือนกันยาเนาะ
ใช่ค่ะ
เปิดอีกแล้ว
เปิดอีกแล้วเปิดทุกที่เลยิ่ค่ะ
เร มเปิดอีกแล้วเริ่มใจง่ายเปิดให้ดูอีกแล้ว
อันนี้ก็สวย
ทรัพย์เจริญ
ค่ะ ทรัพย์เจริญนะคะ
อ๋อในนี้
อือฮึ
อบอีกชั้นหนึ่งด้วย
ใช่ค่ะ
มีซับเจริญ
จะเป็น หนูจะทำแบบว่าออกมาจากชิ้นผ่าเสร็จแล้วเนี่ยเขายังเบบีเล็กๆหนูก็จะใช้แก้วครอบไว้เพราะว่าหนูอ่ะเปิดตู้บ่อย
อ
แล้วพือเวลาที่เขาอบอย่างเงี้ยอุณหภูมิเขาก็จะกลับมาแบบ
ม
อยู่เท่าเดิม
อันเดิมเนี่ยคือมันจะเร็วขึ้น
ค่ะ
ไม่ทำให้อุณหภูมิเสียเท่าไหร่แล้วก็ต้นไม้โตเร็วขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ
พอใบชนแก้วหนูก็ดึงเอาแก้วออก
อ๋อเอาสังเกตอย่างนั้นใบชนแก้วก็เอาแก้วออก่
ใช่ค่ะ ใช
แต่ทรัพย์เจริญไซส์นี้เท่าไหร่จ๊ะ
ทรัพย์เจริญไซส์นี้1,000ค่ะ
1,000
นี่อันนี้1,000นะขนาด4 นิ้ว
อ่าใช่ค่ะ
แล้วเราเลี้ยงใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะเป็นใบโต
ก็อยู่ที่
ใบอันนี้เขาจะไม่ได้ว่าใบโตมากเขาจะมีฟอร์มของเขาค่ะ
ค่ะ
เอาจะเป็นพุ่มแต่ไม่ได้สูง
ค่ะอ๋อ
เตี้ยๆพุ่มเตี้ย ใบกลมพุ่มเตี้ย เป็นบอนป้าย
อ๋อ
ป้ายแดง
ไฟแดงยัง
บอนป้ายคือจะมีแดงๆแพรบเข้ามาแพรบเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่ไง
ใช่ค่ะ
นุ่นอับสรสวรรค์นุ่น
ตัวนู้นอับสรสวรรค์ค่ะ
นุ่นมาจากสวรรค์เหมือนกันละ
มาจากสวรรค์เลยค่ะ
เมื่อกี้ตรงนู้นอยู่เทพจุติ
ลงมาจากสวรรค์เลย
ตรงนู้นเทพจุติอันนี้มาอับสรสวรรค์ <laughs>
<laughs> ชื่อเขาเพราะเนาะหนูว่าชื่อ
ใครเป็นคนตั้งเนาะนี่
เขาตั้งชื่อเพราะเพราะ
อันนี้เรามีอะไร
ค่ะ ไปมาด่างขาว
ค่ะ
สวยเหมือนกันหนูปล่อยขึ้นเสาเลย
ไม่แยกแล้วใช่ไหม
ไม่ได้แยกเลยค่ะนี่ตั้งแต่แบบเปิดร้านเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
นี่เขาแยกข้อขายมันเชีย
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม ต้นใหญ่
สวยงาม
ต้นใหญ่นะ
งามมากเลยหนูชอบต้นไม้
เขาอยู่กับต้นไม้มีความสุข
มัน
งั้นเราก็จะดูเขาแบบสดชื่นได้ทั้งวี่ทั้งวันเนาะ ดูความงาม
แม่ค้าเชิญเลยครับ
เชิญชวนใช่ไหมคะ
นะฮะ
อ๋อ ที่ร้านนะคะอยู่ที่ตลาดสมบัติบุรีอำเภอบางบัวทองนะคะ อยู่ที่ ล็อกโซนไม้ใหญ่อะค่ะ
ใกล้ๆกับห้องน้ำ
อืม ใกล้ๆกับห้องน้ำใช่
และตรงเนี้ยมันก็จะมีอะไรนะ
ค่ะ
เป็นกระถาง
กระถางปูนใช่ค่ะกระถางปูน
ปูนอยู่ตรงนี้นี่มาง่ายๆเลยเนี่ย
ค่ะ
และชื่อร้าน
ชื่อร้านเจ้าป่าค่ะบอนสีนะคะแล้วก็ มี ช่อง YouTube นะชื่อบอนสีน้องอิ่ม Channel ค่ะ
โอ้โห
แต่แม่ค้าไม่ค่อยได้ลงหรอก <laughs> ยุ่ง
เข้าไปติดตามได้
เข้าไปติดตามได้ค่ะ
มีเบอร์โทรไหม
มีเบอร์โทรนะคะ080ค่ะ435 7398ค่ะ
ครับ ก็ตามนี้นะครับครับ
<laughs> ขอบพระคุณนะคะ อันนี้คือหนุมานประสานกายทั้งตู้เลยค่ะ
อันนี้
อือหือ อันนั้นไซส์แม่ก็สุดใหญ่สุดแค่นั้นเหรอคะหรือว่า
ค่ะเขาจะเป็นฟอร์มกอกว่านี้อีกอะค่ะ
อ๋อ
อันนี้หนูเพิ่งแคะหน่อไป
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่ไม้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะต้องแคะหน่อค่ะหนุมานประสานกายเนี่ย เวลาผ่าแล้วมันเป็นไม้ที่ยังทำยากอยู่
ค่ะ อืม
ทรงคุณค่า
ค่ะ
สวย
สงวนราคาบอกได้ไหมคะไซส์แม่
ถ้าไซส์แม่พันธุ์ก็ยังหลักหมื่นอยู่อะค่ะตอนนี้
ยังหลักหมื่นไซส์ baby
ใช่ค่ะ เบบีก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่3,000กว่าบาทขึ้นไปค่ะ
อือหือ
เบบี 3,000 กว่า เพื่อนๆเอาภาพไปดูก่อนนะครับ
<laughs>
<laughs>
มาเที่ยวที่ร้านค่ะเดี๋ยวแม่ค้ามีของแถมให้
เนี่ยมาเลยนะ
<laughs> เลยแม่ค้ามาทั้งแจกทั้งแถม
โอ้
หนุมานผสานคายนี่
ค่ะ
สวยมาก
เป็นไม้หายาก
ทำยากด้วย
ของเกาะเกร็ดเหมือนกันหรือว่าของจังหวัดนนท์คะ
มัน
ของบ้านเราเลยค่ะของบ้านเราเหมือนกันในเขาก็จะมีนี่อยู่มานานแล้วนะคะหนุมานประสานกายแต่ว่ายังเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่อีกเยอะ
ดูมันเหมือนจะเหี่ยวจะเหี่ยวเนาะ
ใช่ค่ะเขาจะเป็นใบเขาจะเป็นอย่างนี้
ต้องประคองด้วย
ค่ะแล้วเขาเป็นไม้ที่ใบบางใบเขาจะบางๆมากเลยค่ะ
เนี่ย ใบบาง ไม่จับหรอก
ต้องทะนุถนอมมากเลย
<laughs>
สุดยอดสุดยอด
ค่ะ
โอ้ยขอบคุณแม่ค้านะที่เปิดให้ดูเนี่ย
<laughs> ค่ะ
นี่ถ้าราคาขายนี่ฟอร์มนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ไหนเอ่ย
ณ เมืองนนท์
ณเมืองนนท์เนี่ยค่ะ
อ๋อต้นใหญ่แล้วมันเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะจะเป็นแบบนี้ส่วนต้นนี้จะเป็นมณีล้อมเพชร
อันนี้มณีล้อมเพชร
ค่ะ นี่นะเมืองนนท์อันนี้ นี่ใบเขาจะเป็นอย่างนี้
นี่
อืม
อันนี้ณเมืองนนท์นะครับ
ค่ะ
เขามีความคล้ายกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาบอกว่ามันเป็นไม้ฝักเดียวกันไม้ที่เขาผสมเกสรซึ่งเมล็ดคือฝักเดียวกันแล้วเขาออกมาเป็นแบบนี้เขาก็เลยไปจดชื่อซึ่งเขาจะมีความแตกต่างกันอยู่ ระหว่างณเมืองนนท์กับมณีล้อมเพชรแต่เขาเป็นไม้ที่สวยทั้งคู่ค่ะ
ค่ะ สวยงาม
อืม ดูเขาเปิดใบใหม่มานะคะเห็นไหม
อ่า
สวยมาก
แดง
ค่ะ
มันเป็นเสน่ห์นะ
แดงแล้วมีประกายด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ มีครบทุกสีเลย
ถ้าไปตั้งเฉยๆนี่แอดก็ไม่รู้หรอกว่าอะไร
<laughs>
ค่ะ
อยากให้มีไว้นะเมืองนนท์สวย
แล้วราคาที่
ใจละลายราคาเริ่มต้นนะคะอยู่ที่เบบีเริ่มต้นที่1,500ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไซส์สูงไซส์ที่แบบว่าจะตั้งแม่พันธุ์ก็ราคาจะกระเถิบขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่5,000 บาทขึ้นไป
ค่ะ
อยู่ที่หน้าไม้ด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วฟอร์มอย่างเงี้ยเท่าไหร่คะ
ถ้าแบบนี้อยู่ที่5,500ค่ะ
อืม
นี่อย่างนี้ 5,500
นี่5,500ค่ะ อันนี้จะเป็นไม้หน่อ
อ๋อ
ค่ะ
ว่าจะโตเร็วหน่อย
ค่ะใช่เขาจะโตเร็วหน่อย
แล้วอันนี้มันสีไม่ค่อยเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะอันนี้สีจะยังไม่ออกนะคะ
อันนี้สีไม่ออกอันนู้นจะสวยกว่า
ใช่ค่ะ ใช่เขาจะเปิดสีเวลาที่แสงมันเกี่ยวกับทั้งแสง ทุกอย่างเลยนะคะเพราะเนี่ยกำลังย้ายตู้สีของเขาลายของเขาก็เลยเริ่มเปิดออกมา
ค่ะ
ถ้าแสงได้อะไรได้
ใช่สิ
เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ไอ้ตัวนู้นจะสวยกว่า
นี่สียังไม่ออกใช่ตัวนั้นจะสวยกว่าเยอะ
สวยกว่าเยอะ นี่เป็นบุญตาแล้วนะได้เห็นณเมืองนนท์นะครับเพื่อนๆเป็นไม้แพง
<laughs> ค่ะ อือฮึ
อันนี้เศรษฐีพันล้านเลย
นี่ก็สวย อันนี้ก็สวยค่ะเห็นไหม
นี่
อันนี้ศิลาหุ้มทอง
เศรษฐีพันล้านอันนี้
นี่
โอ้ศิลาหุ้มทองก็สวย โอ้ยอย่างนี้ทำไม
แม่ค้า หันชื่อหน่อย
อ๋ออันนี้
<laughs> ชื่อกลับด้าน
ชื่อไม่ถูกค่ะ
อ๋อไม่ถูกแหละครับอ๋อชื่อไม่ถูกอันนี้คืออะไรนะ
ใช่ น้องต้องตักชื่อสยาม อันนี้ศิลาหุ้มทองแผงด่าง
หุ้มทองแพง อู้ไม้สวยๆทั้งนั้นเลยทำไมบอกว่าประกวดไม่ได้
<laughs> หนูเกรง
โอ้ย
กลัวได้ใช่ไหม กลัวได้ละดังแหละ
ลุ้นลุ้นลุ้นไม่ไหว
โอ้โห
หัวใจจะวาย
หัวใจจะวายค่ะ
สวยมากเลย
เก็บเกี่ยวประสบการณ์ก่อน
เศรษฐีพันล้าน
อันนี้สยามเพร์ลก็สวยนะคะไม้ชนิดนี้
อันนี้สยามเพอนะ
เวลากัดสีมากๆแล้วสวยมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องอยู่ในนี้ประมาณเท่าไหร่หรือว่าตลอดไป
ตลอดไปเลยค่ะ
นอกจากว่าลูกค้าสนใจยกไป
ใช่ค่ะ
อืม
ต้นนี้เศรษฐีพันล้าน ซื้อสัก3ต้นก็มี3,000 ล้านแล้วค่ะ
อือหือ
ค่ะแล้วอย่าง
นะ
รวยละ
เงี้ย
รวยเลย
อย่างนี้แม่ค้าจะได้กี่พันล้านคะ
<laughs> เยอะเลยตอนนี้ไหมคะ มีเศรษฐีพันล้านเพียบ คนญี่ปุ่นมาซื้อนะคะ
มา
มีคนญี่ปุ่นมาซื้อที่ร้าน เขาก็พูดกับไกด์อ่ะที่พามาเขาบอกว่าตอนนี้เขาไป5ต้นแล้ว เขามี5,000 ล้านแล้ว
น่ะ
อือฮึอันเนี้ยต้นกี่พันล้านคะ
<laughs> ต้นนี้อยู่ที่4,000ค่ะ
โอ
เอ้อ
นั่นไง
น่ะจะจากลงจากสวรรค์แล้วก็มาหาเงินนี่
ดูใบตรงนี้เนาะ
เริ่มออกแล้วนี่
ค่ะ
สีก็สวย
แค่ออกหน่อออกยอดใบมาก็
<laughs>
สวยแล้ว
ยังสวยเลย
หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่ชอบบอนสีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Pornchai's Story ด้วยนะครับ แล้วจะมีคลิปดีๆนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ